มึงเนี่ยคุณนะครับสวัสดีครับ มาอีกแล้วเด้อครับพาพี่น้องมาเก็บเห็ด มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เริ่มต้นกันด้วยเห็ดเพิงสาดครับมื้อนี้ เห็ดเพิงสาดเกิดใหม่ครับ เนี่ยพอดีงามๆเลย มาลุ้นน้ำกันครับ กำลังพอดีขึ้นงามๆครับ มาเด้อครับมาให้กำลังใจน้ำกันครับมื้อนี้ ไปสิพาพี่น้องย่างหาเรื่อยๆครับ มาลุ้นกันว่าสิหมานคือเก่าบ่ครับไป ตรงนี้ครับอยู่เป็นเปลี่ยนนี่โล่งๆนี่ เด้อบูปลาหน่อยนึงเด้อครับ เห็ดละโงกขาวครับ เด้เกิดอีกแล้ว เด้ อีกดอกนึงครับ พี่จุ่มนึงงามงามอยู่นี่นี่เด็กไข่ก่อนนี่เด็ก ดีงามๆนี่ครับเด็กไข่ ข้างหลังนะ มา สีมานครับ ได้กำลังใจแล้วครับอ่ะ อันนี้กำลังเป็นไข่ครับ เนี่ยเห็ดละโงกเป็นไข่ขึ้นอีกแล้วครับ เกิดรอบใหม่อีกแล้วครับ อีกอันหนึ่ง หาครับหาแถวๆนี้แหละครับ แถวๆมีจูมัน เห็ดเพิงอย่างน้อนี่ครับ ดีเป็นดอกจังสีครับ ถ้าพี่น้องรู้จัก คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เด้อครับนี่ บ่แม่นเห็ดเพิงสาดเด้อครับแล้วก็บ่แม่นเห็ดเพิงนกยูงครับ ดอกจังสีครับ คอมเมนต์บอกผมเด้อครับ อีกไข่หนึ่งครับพี่ อันนี้ออกจากไข่แล้วครับ จากดอกเนาะอันนี้ ดอกเดียวอู้ อยู่กับลูกหลา ว้าว ผมหมานอีกแล้วครับผมหมานครับ ว้าว เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งสองดอกนี่ครับ อืมตั้ง อยู่เทิงขี้ดินเลยครับ ที่เด็ดครับที่เด็ดมื้อนี้ครับ ป๊าดไข่เห็ดระโงกเหลืองยังมาใหญ่แท้ เอา ป๊าดครับ ซ้ำเห็ดระโงกขาวโลดเนี่ย ผมจะเคยเห็นไข่ใหญ่ปานนี้ครับ ยังบ่เบิดซ้ำนี่ครับ แวบ เอา อีกคู่ ปาด ปาด มันปลายังหลายครับ มึงเนี่ย พี่อันนี้ แต่สะอ่อนบ่ครับมีอีกว่าล่ะ พี่มีอีหลี อีกไข่หนึ่งในปลาครับ ปลาดมาเบิ่งในกระตาครับพอดี ว้าว เนี่ย สองครับ เอาแต่อันนี้เนาะ นี่ ใหญ่เลยครับ ดอกซ้ำเขียนเลยครับ มานแล้วมานแล้วรอสีเมื่อครับ อ่ะปาดออกดีทำความสะอาด นี่ หนึ่งตูมครับ ดี สีขาวงามอยู่ครับ จุ่มหนึ่งกับมีคายเด้อนี่เอาครับอัปเดตครับ มาอัปเดตผลงานในกระตาครับวันนี้ เป็นยังไงงามบ่ล่ะครับ โอ้พอดีงามเลยครับ นี่ อ๋อ สุกโลกเลยครับ อืมอ่า สายมาเริ่มเห็นมองละดอกสองดอกแล้วครับ สิพาพี่น้องอวยเมื่อเลยครับวันนี้ สรุปผลงานในกระตาสกอนครับ <laughs> บางยาสีขาวโอ้บางยาสีเหลืองวันนี้สีขาว เด้ผลงานในกระตามันนี่ถือว่าหลายเติบเด้ครับ หนักอึ้งตึงผมนี่นี่ประมาณจากสองสองถึงสามโลพุ่นละครับ เติบหนึ่งอยู่จังไดกะขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่โยมกันจนจบ ขั้นมากับฝากให้เด้อครับฝากกดไลค์แน่กดแชร์นำกดติดตามให้พร้อมครับอีต้นมักหลายเด้อครับอยู่กำลังใจกันครับ โยมกันโดนๆนะครับไปจังพอกันเมื่อหนาครับสวัสดีครับ